สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็มีเกม Minecraft ในโหมดวางบ้านนิรภัยที่มีกับดักลาวาใน Minecraft กันนะคะ โอเค จะมีแบบบ้านนิรภัยแบบไหนกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นไปลองดูกันเลยจ้า ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาลองวางบ้านกันเนาะ แต่ว่าบ้านในวันนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นบ้านนิรภัยลาวาเนาะ ก็จะมีกับดักอยู่ในบ้านนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมบ้านไว้ทั้งหมด 5 หลังด้วยกันค่ะ จริง ๆ มันก็มีหลายหลังมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราคัดเลือกมาแค่ 5 หลังเท่านั้นก่อนเนาะ โอเค เราไปหาที่วางบ้านกันเลยดีกว่าจ้า
ไปกันเลยยาฮู
เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดเป็นโหมด Creative กันนะคะ เวลาจะเดินเข้าบ้านเนี่ยค่อยแบบว่าเป็นโหมด Survivor เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นบ้าน Secure Grove Base นะคะ น่าจะเป็นบ้านโดมนะคะ เราก็จะมาลองวางดูก่อนอ๋อจะเป็นบ้านแบบไซส์ใหญ่นะคะนี่แต่ว่าข้างหน้านะคะก็จะเป็นลาวาเนาะ
โอ้ยทีล่วงทีล่วงจะบึ้มแล้ว
เฮ้ยมีแอนิเมชันเป็น TNT สร้างมาเป็นโดมเลยอะดูดิ
โอ้โหยังสวยเลยอ้อมอะไรเนี่ย
แต่ว่าเป็นบ้านที่มีกลไกอยู่ข้างในนะ คล้ายๆกับดักอะเนาะ
อาจี
มันน่าจะใส่พวก mod กับดักลงไปด้วยเนาะ ดูดิมีปืนใหญ่ด้วยอ่ะโอ้โห ล้อมรอบที่ลาวาเนี่ยอ๋อไม่ใช่ดิ ลาวามันอยู่แค่ข้างหน้า แต่ว่าจะเป็นรั้วสูงเนาะ
ไหนอ้อม
ทำเป็นรั้วหินสูงๆนะคะ
มันก็สวยดีออกไม่เห็นดูจะมีพิษมีภัยเลยอ่ะ
เอ้ยดูดิ แค่ทางเข้าก็มีลาวาแล้วอะ
อาจีนี่อะไรอ่ะตะปูเรือใบเหรอ
เจ้าของบ้านจะเข้าบ้านแต่ยังไม่ได้เลย
โอ้โอ้โอ้ตำเท้าตำเท้าโอ้เจ็บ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 
โอ้ โหติด slow ติด slow โอ้โหพี่เคน damage มันแรงกันนะเนี่ย
โอ้ โอ้ อ้อมโอ้ยอ้อมไปหิมะใส่พี่เคนเหรอ
ไม่ใช่กระสุน snowball เห็นเปล่ามีปืนใหญ่อยู่หน้าบ้านด้วยอ่ะ
สองอันเลยด้วย
โอ้ยจะเข้าบ้านยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะคิดดูดิ
โอ้ยโหดเกิน
นี่ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเองเราคงจะเข้าบ้านลำบากนะเนี่ย
น่าดีก็จะกลับเข้าบ้านได้ตายก่อนนะ
ค่อยๆกระโดดมานะพี่เคน
ไปด้วย
เฮ้ยไหวเป้าไหวเป้า
รอพี่เคนด้วยฮึบเย้
มาเลยขึ้นมาเลย โอ้
ถึงแล้ว
ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
โอ้ฟ้าผ่าว่ามีเครื่องฟ้าผ่าด้วยโอ้โหตายตายตาย
โอ้ยมีกับดักฟ้าผ่าด้วยถ้าไม่มีกับดักฟ้าผ่าพี่เคนมาทางนี้ก่อนเร็ว
เฮ้ยทางนั้นเราแอบเข้าหลังบ้านดีป่ะ
เฮ้ยก็ดีนะเฮ้ยมีกับดักเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อะไรน่ะ เฮ้ยเครื่องดับเพลิงเหรอ
ว้าย
โอ้ยิงไฟช้านะ
โอ้ย โอ้ยกระสุนไฟชาร์จ
กูจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ข้างล่างก็ลาวาเดี๋ยวโอ้ย
โอ้โหอ้อมไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยหันธรรมดาเข้าบ้านไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ต้องเป็นแอปเปิลทองแล้วเนาะ
โอ้ไม่
เอาล่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นแอปเปิลทองมาแล้ว
เอาไม่เอาไม่
รับรองว่าเข้าบ้านแน่ๆนวล
น้อยเนี่ยต้องปล้นให้เลยบ้านหลังเนี้ย
ฮึบ มาเลยพี่เคนเดินมาเลยค่อยๆมาเดี๋ยวตกลาวาตาย
มุดใต้ดินเอาได้ไหมเนี่ยอุ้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 ย
โอ้ย พอดีชุดเกราะแหกหมด
น่าเลยโอ้โอ้ดีเลย
ระเบิดระเบ้อหมด โอ้ยเดี๋ยวมันต้องสแกนทางเข้าบ้านก่อน
อุ้ย โอ้โหหลบไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยข้างบนข้างล่างอะไรอ่ะ โอ้ติดพิษ
โอ้ย กับดักพิษ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เอ้ยถ้าเดินไม่ระวังมืดๆอ่ะมันโดนเลยนะมืดๆมองไม่เห็นน่ะ
โอ้โหบ้านหลังนี้เขาเลี้ยงซอมบี้ไว้เลยไงเนี่ย
กับดักหลายอย่างเลยอ่ะเฮ้ยเรามาเข้าข้างบ้านดีเป้าเฮ้ยมันต้องใช้คีย์การ์ดปะเนี่ยโห
ไม่เป็นไร
ทำไมต้องแบบว่ามีนิรภัยขนาดนี้ในบ้านมันมีอะไรกันแน่
พี่เคนเต็ม Mission Impossible มาแล้วนี่คีย์การ์ดที่เปิดได้ทุกหลัง
เออฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ว้า โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยต้องรีบเข้าบ้านก่อนนะเฮ้ยผ่าอีกแล้ว
โอ้ยไม่ตายแน่อ้อม
โอ้ย
ไปเร็วเข้าเลยเปิดแล้ว
จะได้เข้าบ้านไหมเนี่ย เข้าบ้านก่อนโอ้มีกับดักด้วย
อุ้ย เมื่อกี้เจ้าของบ้านสวนออกมาด้วย
เฮ้ยพี่เคนกับดักอะไรอ่ะ
โอ้อะไรอะคีโยตินเหรอ
เฮ้ยกับดักขวานที่จะติ้นเหรอ
โอ้โหทำไมอยู่ตรงประตูบ้านแล้วเนี่ย
โอ้โห ถ้าเป็นเจ้าของบ้านก็ตายไปแล้วเนี่ย
น่าดิ
โอ้อันนี้เจ้าของบ้านใช่ปะเนี่ยโอ้ยบ้านน่ากลัวจุง
สวัสดีครับคิดยังไงอะไรสนใจถึงแต่งบ้านอย่างนี้ครับเนี่ย
โอ้ตรงนี้ยังมีกับดักอยู่เนี่ย โอ้ย เจ้าของบ้านยังรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยคิดดูดิเอ้ยไม่ไหวอะพี่เคนแบบเนี้ยทำไมเขาถึงแบบสร้างเกราะป้องกันเยอะจังเลยเฮ้ยกับดักธนู
โอ้อุ้ยอะไรอ่ะโอ้โอ้ด้านหลังด้านหลังอ๋อ
เอ้ยมันยิงธนูออกมาได้
ไม่รู้จะหลบไปเลย
เขาบอกว่าห้ามเข้าแต่ว่าเราจะเข้า
เฮ้ยยิ่งห้ามยิ่งอยากบอกเลย
เฮ้ยเขาบอกว่าตรงนี้อันตรายเอ้ย
ไม่เชื่อหรอกโอ
โอ้ย้ข้างบนมันต้องมีความลับอะไรหรือเปล่าอ่ะบ้านนี้มีความลับอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โหนั่นไง
โอ้โหบ้านนี้เก็บสมบัติเพชรทองพลอยเอาไว้
นี่มันเป็นภูเขาไอ้เนี่ยอ้อม
เฮ้ยสุดยอดโอ้พี่เคนโดของเลยเหรอ
ลองคิดดูดิชาวทองหมดนี่ไปขายแล้วโอ้โหได้กี่ล้าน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 แล้วเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวนะไม่น่าจะยังอยู่นะเนี่ยโอ้ยมันมีปืนใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วย
มีหน้านะเขาต้องปกป้องบ้านเขาเท่าชีวิตเลยนะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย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 
โอ้ แย่แล้วแย่แล้วพี่เคน
เดี๋ยวอย่าเผื่อแผ่พี่เคนมาทางนี้
เฮ้ยเขาว่าเราไปกันดีกว่าไปดูบ้านหลังอื่นกันดีกว่า
ไปละครับแมวทองแล้ว
ไม่ปลอดภัยแล้วโอ้เป็นบ้านนิรภัยที่โหดมากเวลาแขกเข้าบ้านนี้ไม่ต้องเข้าเลยนะเนี่ย โอเคค่ะมาดูอันต่อไปนะคะจะเป็นบ้าน Secure Diamond Base นะคะก็จะเป็นบ้าน Diamond เนาะเรามาดูดีกว่านะคะว่ามันจะมีนิรภัยอะไรบ้างนะเราจะลองวางดูเนาะโอ้โหดูดิเฮ้ยพี่เคน
โอ้โหอะไรอ้อมปราสาทอะนะ
รั้วบ้านอ่ะเขาใช้เป็นลาวาล้อมรอบรั้วบ้านเนาะแล้วก็ใช้พวกแพ็กไอซ์นะคะหรือว่าบล็อกไอซ์เนี่ยสร้างเป็นแบบว่าพวกแบบปราสาทบ้านเนาะ
โอ้ยังสวยเลยดูดิ้มีประตูทางเข้าด้วย
โอ มันเป็นปราสาทอะเนาะ
ติดอยู่อย่างเดียวนะอ้อม
โอ้ย
ทำไมราชาเขาถึงไม่เอาสะพานลงมาแล้วเนี่ย
โอ้โหไม่มีอะที่พี่เคนมันเป็นบ้านนิรภัยไง
อาจุ๋ย
<laughs> มันก็จะเน้นแบบห้ามคนอื่นเข้ามาไงมันเขตห่วงห้ามไง
เราจะไปได้ยังไงดูดิ
นี่ไงเจ้าของบ้านยังเข้าลำบากเลยขอบอกโอ้ย
ไหนลองดูดิโอ้โอ้
เอ้ ย
ร้อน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 ช่วยด้วยครับ
เอ้ยเขาว่าพอดีชุดเกราะพังหมดอะ
อุ้ยตายแน่หวังตายแน่
ฮึบเอ้ยอย่างนี้มันไม่ปลอดภัยนะ
มันไปแน่แน่เนี่ย
โอ้ยจะเข้าจะออกก็ลำบากไว้ขึ้นไม่ได้
อุ้ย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 ตายแน่ตายแน่ช่วยด้วยครับ
ต้องกระโดดไกลๆหน่อยแล้ว
รอพี่เคนด้วย
โอ้ยกระโดดมาทางนี้
เฮ้ย
โอ้ยจะเข้าบ้านยังลำบากเลย
เย้ ฮะฮะโอ้ยมันจะตายเมื่อกี้
มีกับดักอยู่หน้าบ้านด้วยอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะเฮ้ยกับดักหนูเหรอเฮ้ยไม่ใช่กับดักน้ำเอ้ยเจ็บมากโอ้
โอ้โหมีครบทุกรูปแบบจริงๆอ่ะ
อ๋อสมกับเป็นบ้านนิรภัยมากเลยเนี่ยสร้างเป็นปราสาทนะแต่ว่ามีกับดักเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่ว่าในปราสาทมันต้องเก็บสมบัติอยู่แน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยขนาดบ้านหลังเมื่อกี้ยังมีภูเขาไดมอนด์ขนาดนั้นปราสาทนี้ก็น่าจะมีนะเนี่ย
น่าจะมีเยอะอยู่เนาะโอ้ดูดิเฮ้ยนี่คล้ายกับโต๊ะทำงานเขาเลยอ่ะเป็นแถวยาวเลยเนาะโอ้ดูดิเฮ้ยสร้างสูงมากเลยอ่ะ
โอ้โหอ้าวแค่ว่าโต๊ะทำงานแล้วมันโต๊ะกินข้าว
อยู่กันได้หลายคนนะเนี่ยแต่ว่าต้องระวังเลยนะไม่ปลอดภัยดูดิโอ้ย
จะนั่งกินข้าวกันยังไงถ้ามีเครื่องยิง snowball อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่น่าอยู่เลยนะเนี่ยมันเป็นแบบบ้านนิรภัยแบบไหนเนี่ย
กูจะบอกเขาสวยจุง
เอ้ยมันไล่แขกอ่ะ <laughs> มันไม่ให้แขกเข้าบ้านอ่ะเฮ้ยมันน่าจะฆ่า monster ได้หมดเลยนะเนี่ยอ๋อแต่ว่า monster ยังค้างอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเลย <laughs> เราลองไปดูข้างบนบ้างดีกว่าเนาะข้างบนนะคะมันน่าจะมีแบบสมบัติปะดูดิ
ไหนมาดูดี
อ๋อเป็นห้องนอน
อ๋อเป็นหอสังเกตการณ์นี่นะก็เลยมีที่นอน
อ๋อชั้นสองนี้ก็แบบว่าเขาเอาไว้เป็นที่นอนนะคะมีเตาเผากับกล่องคราฟนะคะเรียบร้อยเลยเนาะ
โอ้โหจิตใจคนสร้างเขาทำด้วยอะไรเนี่ย
ว่ายังไม่เจอสมบัติเลยไม่รู้ว่าเก็บอยู่ห้องไหนนะอ๋อตรงนี้ก็มีเตาเผากับกล่องคราฟอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
มาไกลไม่พอนะ
จะเข้ามาได้ต้องแบบว่าแลกกับขวานมาก่อนนะ
พี่เคนว่านะตายก่อนถึงทางเข้าเนี่ย
ขวานจำหัวก่อน <laughs> อุ้ยมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้แสดงว่าเขากันขโมยโอ้โหระวังกับดักนะกลางคืนมองไม่เห็นแน่นอนเลย
อุ้ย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 เกือบไปเกือบไป
โอ้ติดหัวอีกต่างหาก
ไปแล้ว
เขาไม่ให้เข้าอ่ะแต่เราจะเข้าอ่ะ
อุ้ยอะไรอะกับดักน้ำเหรอ
มีอะไรเปล่าอ่ะ <laughs> อุ้ยข้างบนมีสมบัติแน่เลยอ่ะพี่เคเรามาดูดิ
ระวังจะเหยียบนะอ้ำ
โอ้โหปืนใหญ่
อู้
โอ้ย
อุ้ย
ปืน snowball ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ้าโอ้ยยิงมากันใหญ่แล้วโอ้โหโอ้ย
นี่ถ้าเป็นปืนไฟชาร์จก็เลิกคุยกันเลยนะเนี่ย
โอ้ยไปยิงคนอื่นบ้าง
โอ้โหกับดักนี่มันอะไรเนี่ยไม่ใช่ obby นะเนี่ย <laughs> อุ๊ยพี่เคนดูดิมีเครื่องสแกนด้วยนะสแกนหน้า
ฮะจริงดิไหนลองดิเฮ้ยเหมือนในหนังเลย
มีเลเซอร์สแกนได้นะอุ๊ยประตูเปิดแล้ว
ฮะนั่นมัน
นี่มันตู้เซฟ
โอ้โหเป็นภูเขาเลยอ้ำ
อ๋อ เก็บสมบัติด้วยนะ
งูเยอะกว่าธนาคารอีกเนี่ย
เอ้ยมีคีย์การ์ดรูดแบบเสร็จเลยอ่ะ <laughs> เออไฮโซดีเนาะมันมีบล็อกทองบล็อก diamond พี่เคนแต่ต้องมาโดของนี้
ได้เลย
ถ้าแบบว่าจะมาขโมยของบ้านเพื่อนเนี่ยเราต้องมาแกล้งทำแบบนี้นะแต่ว่าต้องผ่านกับดักของบ้านเพื่อนๆของเรามาก่อนนะคะ
โอ้โหเพื่อนนี่จะทำธุรกิจแบบไหนเนี่ยอ้ำ <laughs> ถึงจะต้องมีทางเข้าอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
อ๋อ diamond เพียบเลยอ่ะ ขุดทั้งชาติไม่ได้เลยเนี่ย
น่าดิ
<laughs> แนะนำให้ไปปลูกเอานะปลูกเป็นแร่เลย <laughs> นี่สแกนปิดได้ด้วยเป็นไงล่ะ
ไปด้วยเย้
เออระวังขวานระวังขวาน
ลาก่อยจะบ้านบ้า
ไม่มีตรงไหนที่ไม่โดนนะเนี่ยได้เจ็บตัวเวลาจะเข้าจะออกบ้านเนี่ย ต่อไปนะคะจะเป็นบ้าน CQ Space Chucker Pad นะคะอันนี้นะคะมันน่าจะเป็นแบบคล้ายๆจรวดป้าบ้านจรวดนะอ๋อใช่ใช่มันเป็นบ้านจรวดจริงๆเลยอ่ะเป็นบ้านอวกาศเนาะโอ้ดูดิแอนิเมชัน TNT นึกว่า TNT จะระเบิดนะเนี่ย
มันจะบึ้มแล้วเอ๊ะแต่ว่านี่มันบ้านอะไรอะอ้อม
นี่ไง เป็นคล้ายๆกับแบบอวกาศปะ
โอ้โหมีกระสวยอวกาศด้วยเหรอ
ก็สวยอวกาศ เฮ้ยดูดิรอบๆบ้านอ่ะมันล้อมรอบไปด้วยเนี่ยลาวาทั้งนั้นเลยเห็นปะ
เฮ้ยตื่นเต้นจูงพี่เคนอยากไปแล้ว
จะเข้าบ้านได้ต้องผ่านลาวากับลวดหนามแมงมุมก่อนนะ
อาจื๋ย
ดูดิเขาเอาใยแมงมุมอ่ะมาทำเป็นลวดหนามอ่ะมากั้นรั้วหน้าบ้านแทนอ่ะนี่ดูความใหญ่โตของมันสักก่อน
ไม่ตายก็ยังไม่โตนะขนาดนี้
โอ้โหแบบสร้างแบบนี้แล้วตอแตเลยอ่ะมันเยอะมันใช้บล็อกเยอะ <laughs> นี่ดูดิเขาเอาแบบใยแมงมุมมาทำเป็นรั้วเห็นปะพวกม็อบหรือว่าใครเดินมามันก็เดินติดได้ไงเวลากลางคืนมองไม่เห็นใช่ปะหรือว่าพวกม็อบเดินมามันก็เดินมาติดได้นะ
โอ้โหนี่มันทางเข้าอ่ะเนี่ยสาบานได้จะไปไงเนี่ย
<laughs> ต่อบล็อกไปเลยดีเป้าพี่เคนง่ายดี
น่าดิโอ้ยอันนี้ก็โหดเกิน
เจ้าของบ้านจะเข้าบ้านยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะคิดดูดิ จะลำบากขนาดไหนเนี่ย
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ยได้เปล่าเฮ้ยไม่ต้องต่อแล้วมั้งน่าจะกระโดดผ่านนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาเลยมาเลยมาเลย
ฮึบ เอาแล้วนะแป๊บนึงแป๊บนึงกระโดดแล้ว
โอ้โหดูทางเข้าสิอ้าวอะไรเนี่ย
โอ้โห จะเข้าจะออกบ้านก็ลำบากเลยเนี่ย
<laughs>
จริงๆเขาทำเป็นพวกบันไดหินลอยๆไว้ก็ได้นะนี่มาดูข้างบ้านกันดีกว่าพี่เคน
ไหนไหนไหนดูไงที่สแกนตาโอ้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 ยโดนยิงแล้ว
โอ้ระวังกับดักกับดักกับดักเยอะ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยโดนสโลด้วย
<laughs> นี่ไงบ้านเป็นตู้เซฟเลยประตูบ้านนะ
ไม่ถึงนาที นี่แน่นี่แน
ประตูหน้าบ้านกลายเป็นตู้เซฟไปเฉยดูดิ
่ เรารอดตายแล้ว
โอ้โหดูดิเขามาจากอวกาศนะสวัสดีชาวโลก <laughs> ไหนดูดิโอ้โหขวานมีอีกแล้วอ่ะเอ้ยลูกน้องมาเฮ้ยพี่เคนเดี๋ยวกันนะมันมีขวานทุกหลังเลยเหรอเนี่ยมันจะต้องมีกับดักแบบนี้ทุกหลังเลยใช่เปล่า
น่าดิ
โอ้โหท่าทางจะมีแบบว่าไฟฟ้าช็อตหรือว่าฟ้าผ่าแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วมันไม่ใช่เบานะอ้อมว้ามาแล้ว
อ๋อ จะตายแล้ว
โอ้โหจะตายเอาให้ได้งานนี้
โอ้โอ้โอ้อุ้ยถ้าไม่ได้แอปเปิลทองนี่ตายไปนานแล้วเนี่ยถ้าไม่มีชุดเกราะ netherite นะเข้าไม่ได้ในบ้านหลังเนี้ยโอ้โหถ้าเราสร้างเองนะพี่เคนไม่มีใครได้เข้าได้ออกแน่นอน <laughs> ตายอยู่ในบ้านนี่แหละ <laughs> โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองเข้าไปก่อนเนาะโอ้
ไปด้วยไปด้วยโอ้โอ้ตาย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 
มันเข้ายากมากเลยนะ
โอ้ยมีฟ้าผ่าตรงนี้เนี่ย
อ๋อพี่เคนนี่มันห้องเก็บของ
โอ้ยนึกว่าจะตายเมื่อกี้
โอ้โหจะมาเอาของแล้วมาเก็บของก็ลำบากนะเนี่ยดูดิ
แล้วมีอะไรบ้างเนี่ย
กับดักเต็มไปหมดเลยเนี่ย
กองเปล่าเฮ้ย
อย่างนี้เข้าบ้านเพื่อนไม่ได้นะเนี่ยถ้าเพื่อนวางกับดักไว้แบบเนี้ย
โอ้ยเขาหลอกให้เราเข้ามาทำไมเนี่ย
ไปก่อนแล้วไม่มีของมีแต่กล่องเปล่าๆโอ้ยเจ้าของเนี่ยเข้าไปเอาของไม่ได้เลย
ไปเร็วหนีเร็ว ฝั่งนี้อะฝั่งนี้นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ตู้หนังสือเพียบเลยอ่ะนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เหรอโอ้โหกับดักธนูอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห ทางนี้มันเป็นทางขึ้นโดมเลยใช่ไหม
ใช่มันสูงนะ
อ๋อข้างบนสวยนะ
อ๋อเดี๋ยวดิอ๋อนี่ไงสแกนลูกตาได้แล้วก็เปิดประตูโหสมบัติ
โอ้โหดูทองมันสิ
คลังสมบัติอยู่ในนี้
ไดมอนด์ด้วย
โอ้โหเพียบเลยดูดิเพชรทองพลอยเต็มไปหมดเลยมีเหล็กเลยอ่ะ
ใช้ทั้งชีวิตก็ไม่มีมันหมดเลยนะเนี่ย
หมดถ้าพังหมดแต่เขาออกแบบเนี้ยบ้านพังหมด
อาจี
ถ้าเข้าออกนี้ทุกวันชุดเกราะก็พังเนี่ย
น่าดิ
โอ้โห ของพังหมดเนี่ยเฮ้ยแต่ว่านี่พี่เคนเขาว่าเขาก็ใช้ได้อยู่นะ มันเป็นแบบบ้านนิรภัยป้องกันคนแปลกหน้ามาเข้าบ้านไง
เฮ้ยนี่อะไรอะทางขึ้นไปดูกระสวยอวกาศเหรอ
ป้องกันพวก monster ก็ได้มั้ง
เฮ้ยแต่อันนี้กระสวยเก๊นู่นอ้าวอันนู้นน่ะขี่ได้
เฮ้ยมีโซลาร์เซลล์ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไงพี่เคนเขาบอกว่ากระสวยอวกาศเนี้ยเราเอาไปขี่เล่นได้นะ
จริงดิ
ใช่เขาจะไปท่องโลกอวกาศแล้ว
ขี่บ้างขี่บ้าง
เขาลองนั่งกันนะ
อ่ะเฮ้ย ลาก่อยอ้าวไปแล้วรอ้พี่เคนด้วย
วู้ฮู เฮ้ยมันนั่งได้จริงๆอะดูดิมันขึ้นมาแล้วอะ
ประกอบไปด้วยคนได้เปล่า
แล้วมันลงได้ปะวะ
ฮะลงไม่ได้มั้งมีปุ่มลงไหม
เฮ้ยมันต้องลงได้ดิโอ้มันลอยสูงกันแล้วเนี่ย
อ๋อมันก็ออกนอกโลกไปแล้วลาก่อยแน
เฮ้ยมั่นจะบั๊กเปล่าเอาลงแล้ว
อ้าวถอยมาถอยมาถอยมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยจอดแล้วจอดแล้ว
อุ้ยเกือบทับพี่เคนเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่เคนเอ้าเป็นไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว อะไรเหรออะไรเหรอ
เฮ้ยทำไมพี่เคนนอนเดินอ่ะ
อ่ะไหนดูดิเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน่ากลัว
เอาบั๊กเหรอบั๊กเหรอ เอาบั๊ก
ทำไมพี่เคนนอนไถไปงี้อย่างว่ายน้ำเลย
เฮ้ยออกเกมกันบั๊กกันบั๊ก
เอาไม่
โอเคเรามาดูบ้านหลังต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะจะเป็นบ้าน Secure Preston Place นะคะ น่าจะเป็นแบบคล้ายๆกับบ้านลาวาผสม creeper เนาะน่าจะเป็นเจ้าของ map เขาเองนะคะ นี่น่าจะเป็นหน้าเจ้าของ map เขานี่แหละอ๋อดูดิเฮ้ยโอ้โหแอนิเมชันทีละหนาวทุกทีเลยโอ้บ้านหลังใหญ่มากเลยดูดิ
โอ้โหข้างในมันมีอะไรบ้างเนี่ยอย่างใหญ่เลยอะ
แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยลาวานะคะ จะเข้าบ้านทีนึงเนี่ยก็ตัวไหม้กันทิ้งเลยเนาะ
ขาดไม่ได้นะ น่าดินี่แทบจะว่ายน้ำลงไปในลาวาเนี่ยยาวขนาดนี้
เขาไม่ให้คนข้างนอกเข้า ดูดิ โอ้เขาไม่รับแขกกันเนี่ยเห็นปะ
ดูว่ารู้เลย
ลาวาสองชั้นเลยนะ โอ้โห แล้วเจ้าของบ้านเขาจะเข้าบ้านยังไงเนี่ย
อย่าไปกลัวพี่เคนเต็มหินมาแล้ว
ต้อง obby กันตลอดเลยนะ
ต้อง obby มัน obby ไม่ได้หรอกอันนี้ ไกลเกิน
เฮ้ย ต่อบล็อกหินไปได้พี่เคน
มา
อะไร
เรื่องรักไก่ยังยกให้เรานี่เลยแต่ security ดีแค่ไหนเจอวางบล็อกเข้าไปก็ทำอะไรพี่เคนไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยระวังกับดักระวังกับดัก เฮ้ย ต้องสแกนก่อน
อุ้ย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 
เฮ้ย มีวอด้วยอ่ะมีวอเตือนภัยด้วยอ่ะ
ไหนไหนว้าอ๋อมีที่หนีบเท้าด้วยโอ้โห
โอ้ กับดักหมี
อุ้ยเจ็บจุง
โอ้ มันฟันแรงมากเลยพี่เคน มันหามัน
มันงับเล็บขบเลยเมื่อกี้
โอ้มันคมมากเลยนะ มันคมมากๆเลย เฮ้ย นี่ไง มันมีหวอเตือนภัยด้วยแหละว่าอันตรายที่เนี่ย
อุ้ยว่าเรากำลังอันตรายใช่ไหม
เฮ้ยเขาสร้างบ้านที่สวยนะเออเฮ้อแต่ว่ามันมีปืนไฟชาร์จอยู่ด้วยอ่ะ
ไป รูดบัตรตุ๊ด
รีบเข้าไปก่อนเลย โอ้โห กับดักระวังนะโอ้โห
สวัสดีครับโอ้โห
เดินยังไงก็โดนกับดัก
มาถึงก็โดนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
มีกับดักครบทุกอย่างเลยโอ้ยฟ้าผ่าก็มา
นั่นไงโอ้ยเจ้าของบ้านเขายืนรออยู่แล้ว
โอ้ยเขาว่าบ้านหลังนี้ตายก่อยนะเนี่ย
เฮ้ย นี่เลยนี่เลย
โอ้ ย ไม่ปลอดภัยแล้วพี่เคน โอ้
อาจี
ย จะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่แล้วมั้งเนี่ยดูดิ
เฮ้ยว่าแต่ว่าเข้าไปแกนกลางไงเนี่ย
นั่นน่ะดิแสดงว่าเขาต้องเก็บสมบัติไว้แน่ๆเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอประตูแล้ว
นี่ไง ตู้เก็บสมบัติเขาว่าแล้ว
อุ้ยยังกับประตูบัญชีธนาคาร
ลองเข้าไปดูดิ
ไหนดูดีข้างในมีอะไรนะ
มันน่าจะเหมือนกันทุกหลังนะ เห็นปะ
โอ้ว้าวสุดยอด
เขาก็จะเก็บสมบัติเนี่ยไว้ในห้องตู้เซฟนี่แหละ
ยังเยอะเลยอ่ะ
ข้างนอกกับดักเพียบเลยอะ
แล้วนี่เขาขังตัวเองข้างในทำไมเนี่ย
ดักมันก็แบบว่าเหมือนเดิมทุกบ้านนะแต่ว่าเขาจะวางแบบตำแหน่งไม่เหมือนกันนะจะวางแบบคนละทิศคนละมุมกันนะเนาะเนี่ยแล้วก็มีฟ้าผ่าอีกต่างหากเนี่ย
แล้วเขาก็จะมีอะไรแปลกๆหลังละอย่างเนาะ
ใช่แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ไม่น่าจะรอดนะเนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ย โอเคค่ะเรามาดูบ้านหลังสุดท้ายดีกว่าเนาะมันจะเป็นบ้าน Secure Modern Base นะคะซึ่งอันนี้เราก็ชอบนะคะเพราะว่าเป็นทรงโมเดิร์นเนาะเอาล่ะอาจจะมาลองวางกันดูนะค่อยๆสร้างนะโอ้โหทรงเป็นบ้านนิรภัยมากเลยเนี่ยเพราะว่าเขาจะเน้นลาวานะคะแบบว่าเป็นรั้วล้อมรอบแบบบริเวณทั่วๆบ้านนะเนาะ
โอ้จะดูดิบ้านมันสวยมากเลยแน่กับบ้านพักตากอากาศแน่
โอ้ใครก็เข้าไม่ได้ดิล้อมด้วยลาวาเนี่ย
น่าดิ รับประกันเลยนะว่าอยู่ที่นี่ปาปารัสซี่เข้าไม่ได้แน่นอนเลย
ตาม monster เข้าไม่ได้ม็อบก็เข้าไม่ได้เนี่ย
<laughs> ใครเข้าได้โดนบึ้มตายก่อนนะ
เข้าไปก็เจอลาวาก่อนเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นเนาะซึ่งสมบัตินะคะเขาเก็บไว้ชั้นบนสุดเนาะเอาล่ะแล้วให้มีเขาวงกตได้เห็นเปล่า
อุ้ยบ้านยังสวยอ่ะ
<laughs> ยังจะอุตส่าห์มีเขาวงกตอีกนะเนี่ย
ไหนลองดูนี่มันจะขนาดไหนกันเชียว
ฮะ ดูเขาทำรั้วนี่เหมือนอันที่แล้วเลยเนาะก็คือแบบใช้พวกใยแมงมุมมันทำเป็นรั้วเนาะ
ว้า โอ้ยมาถึงก็ตกก่อนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้มีกับดักหมีด้วยระวังระวัง
มีที่เล็บทิปตกด้วย
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นพี่เคน
อุ้ยทางขวาอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูดิ
ดูข้างบนนี้มีสระว่ายน้ำปะ
ว้ามีป้อมปืนด้วย
อ๋อข้างบนเป็นสระว่ายน้ำ
โอ้โหต้องความรู้สึกไหนกันว่ายน้ำไปโดนยิงหลังไหมเนี่ย
โอ้ยใครจะมาว่ายน้ำเนี่ย <laughs> ว่ายน้ำไม่ยังเจ็บตัวอีกต่างหากเนี่ย
ชวนเพื่อนนี่ไม่มีใครกล้ามาเลยนะ
<laughs> ขนาดสระว่ายน้ำเขายังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยแล้วก็มีเขาวงกตอยู่แถวนี้ด้วยพี่เคนค่อยๆเดินนะระวังไว้นะเฮ้ยเขาว่ามันต้องมีแบบวัสดุอย่างอื่นอีกแน่เลยอ่ะไม่น่าจะมีแค่นี้หรอกเนี่ยมันเชิญชวนให้เราเดินเข้ามานะเนี่ยเห็นปะ
เออว่าแต่ว่าแล้วทำไมต้องมีคำว่ากดยืนละบ้านนะเนี่ย
อันน่าลองเดินไปดูกันโอ้ยโอ้โห นี่บ้านหรืออะไรเนี่ยเฮ้ยพี่เคนระเบิดเฮ้ยบ้านหรือคุกเนี่ย
อุ้ยอุ้ย มีบึ้มด้วย อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาแบบวางTNT ไว้เหรอ
มีกับระเบิดด้วยบึ้ม
ว้าวโหระเบิดคาตาเลย
โอ้เกือบตายเกือบตายเฮ้ยเขาวางระบบระเบิดไว้ด้วยเหรอเนี่ยอ๋อเขาใส่หมดระเบิดลงไปเนาะเฮ้ยมีกล่องเก็บของอยู่ตรงนี้
โหดเกิน
อ๋อเขาก็แบบว่าคล้ายๆกับเอาสมบัติมาเก็บไว้แถวนี้เนาะเป็นพวกชุดเกราะแล้วก็แอปเปิลทองอะเนาะโอเคเราไปดูแถวอื่นกันต่อดีกว่านะแล้ว
เอาเมื่อกี้ตอนพี่เราดูบ้านน่ะพี่เคเห็นหลังบ้านน่ะมีสระว่ายน้ำเบิ่มเลยนะ
ออกทางไหนล่ะ อ๋อทางนั้นไปดูเปล่า
ไหนลองดูดีน่าไปว่ายจังเลยข้างหลังน่าจะปลอดภัยอะเนี่ย
โอ้เขาใส่เป็นพวกหมดกับดักลงไปทั้งหมดเลยอะ
มันมีสาวๆใส่ชุดบิกินี่กำลังนอนอาบแดดอยู่นะ สวัสดีครับสาวๆ
<laughs> เดี๋ยว ไม่น่าจะมีแถวนี้มันลาวาเยอะนะ
พี่เคมาแล้วครับสาวๆก็ไม่อยากเป็นสีแทนยังไง
โอ้ยนั่นไงสระว่ายน้ำเห็นปะเนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้ก่อนมาถึงก็ยังมีบึ้มข้างหลังสองอันนะ
ยังจะมีปืนยิงด้วยนะน่ะ
โหดเกิน
พี่แค่เราลงน้ำเลยถ้าเราโดนยิงนะ
อารมณ์ประมาณว่าไปไม่ได้กลับก็ไม่ได้
นี่ทางเข้าบ้านตรงนี้นี่เฮ้ยระวังกับดักธนู
รีบรูดบัตรเร็ว
โอ้โหแต่เข้าบ้านก็ต้องรีบรูดบัตรนะเนี่ยเข้าบ้านช้านี่ตายได้นะเนี่ย
เย้เรารอดแล้วฮ่าฮ่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บเบ๋เบ๋มากเลย
โอ้ ใช้ประตูเป็นคีย์การ์ดด้วยอ่ะ
อ๋อโอ้ยเดี๋ยว
มาแล้ว
หมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
<laughs> สมุนเฝ้าบ้านนะเราโอเคเนี่ยนี่สแกนลูกตากับนี่สแกนหน้ากันนะ
แค่ลำพังกับบักก็แย่อยู่แล้วนะ ยังจะมีม็อบอีกแล้วเนี่ย
อ๋อวางกับดักไว้เต็มบ้านเลยอ่ะ
อุ้ยไปทางไหนเนี่ย
<laughs> นี่น่าจะเป็นโต๊ะทำงานปะ
โอ้โหนี่เรียงแถวเลยเนี่ย
อันนี้เขาตกแต่งเป็นคล้ายๆกับโต๊ะทำงานนะเนาะก็จะทำงานแล้วก็เก็บของครับของแถวนี้นะ
อุ้ย คนอย่างเยอะเลย
อ้าวไว้สำหรับเล่น Survivor ไงแล้วแกล้งเพื่อนไงถ้าเพื่อนเข้ามาเพื่อนก็จะโดนกับดักใช่ไหมโอเคดูดิแถวนี้ล่ะอ๋อมันมีข้างบนเนี่ยปะเนี่ยขึ้นไปดูอีกทีดีกว่าเนาะนี่ตรงนี้นี่พี่เคนยังไม่เจอขวานเลยนะเนี่ยอ๋อนี่ก็ห้องทำงานกันมีโซฟานี่แหละ
ว้าโซฟาน่านั่งจุง
<laughs> เขาแบบนั่งไม่ได้เขาตกแต่งคล้ายๆกับโซฟาไง
เฮ้ยมีบันไดใหญ่ๆด้วยน่าสงสัยนะเนี่ย
ไปดูข้างบนดีกว่าข้างบนนะคะอ๋อแล้วก็นะมันน่าจะเป็นบ้านสไตล์ modern ที่แบบว่า
สวัสดีครับ
น่าจะแบบมีสมบัติอยู่ข้างบนสุดนี้แหละ
โอ้โหยิงกันใหญ่เลยทีอ้าวพี่เคนไม่ได้มาทำอะไร
เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่แน่นอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกกระสุนผ่านหน้านิดเดียว
<laughs> เอาไว้แกล้งเพื่อนได้นะ
ดูสิเห็นแล้วก็ตะขานตาจังเลยดูดิ
<laughs> เฮ้ยเราแกล้งเพื่อนเราแกล้งพี่เคนก็ได้นะเราแกล้งวางกับดักอะ
อ้าไม่ดีมั้ง
วางกับดักไว้ในบ้านนะ <laughs> ให้เจ็บตัวเล่นนะ <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะแล้วก็รีวิว mod วางบ้านนิรภัยไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบบ้านลาวาแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแบบเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
แล้ววันนี้เจอกันในเกม Roblox กันต่อนะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย